สวัสดีค่ะเซลแจนนะคะ สวัสดีแฟนเพจบจกเบเจริญยนต์ทุกๆคนเลยนะคะ สาวก Isuzu มาทางนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลแจนจะพาชมรถ Isuzu คันนี้นะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max All New นะคะ เครื่อง 1.9 ปี 2022 ตัวนี้เป็นตัว SDA นะคะ โฉมหน้าของเขานะคะ โมเดลเป็นปี 23 แล้วนะคะ เลขไมล์วิ่งมาแค่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้เราขายแค่ 459,000 บาทนะคะ ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทเองนะคะ 84 งวด เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะ สามารถเดินทางมาหาเซลแจนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลแจนจะพาชมรอบคันคันนี้กันค่ะ ไปกันเลยจ้า มาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หน้าเขานะคะเป็นปี 2023 แล้วนะคะ เป็นตัว SDA นะคะ สวยนะคะ รถมือเดียวสภาพกริบๆใหม่ ๆ เลยนะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ เราเปลี่ยนให้ฟรีทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดูได้เลยสวยมากๆเลยนะคะ วิ่งทางไกลได้สบายมากนะคะ ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ วิ่งกันยาวๆเลยจ้าสำหรับคันนี้เป็นแคปนะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ ด้านหลังก็เป็นตามสไตล์ Isuzu เลยนะคะ สวยงามตามสไตล์ Isuzu มากๆเลยนะคะ ใหม่มากถ้าใครได้คันนี้ไปนะคะ รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนที่สำคัญนะคะ คันนี้เขามีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะจ๊ะ ไปดูภายในได้เลยจ้า นี่นะคะสำหรับภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็ไม่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ดูเลขไมล์ได้เลยนะคะ ไมล์แท้ไม่กรอแน่นอน1,000,000%นะคะ ไมล์วิ่งมาแค่16,626 กิโลเท่านั้นจ้า ไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูนะคะ สามารถมาหาเซลแจนได้นะคะ ที่เต็นท์รถเบียร์เจริญยนต์นะจ๊ะ มาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ห้องเครื่องเดิมหมุดเดิมนะคะ เครื่องยนต์ DDI สวยๆกริบๆเพจเดิม รับประกันอุบัติเหตุให้นะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะจ๊ะ สวยๆเลยค่ะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ วันรับรถนะคะ แถมทอง 1 สลึงค่ะมูลค่า 9,000 บาทเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถอีซูซุคันนี้นะคะ มาหาเซลแจนได้ที่เต็นท์รถเบียร์เจริญยนต์บ้านแสนสบายอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีนะคะฟรีค่าใช้จ่ายทุกรายการเลยนะคะ แถมนะคะเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ให้ฟรีทุกรายการเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเซลแจนไปก่อนนะคะ